จุดที่ ตอนนี้ผมยืนอยู่จุดที่เขาแหลมหญ้า อุทยานเกาะเสม็ดนะครับ จุดนี้ที่เรายืนอยู่คือสามารถดำน้ำได้นะครับ บริเวณนี้คือจะมีกระแสน้ำที่พัดมาจากฝั่งบ้านเพนะครับ ตรงนี้ จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่ลมแรงได้นะครับ ฉะนั้นครับ จากกระแสน้ำนะครับ ตรงนี้น้ำจะมีจุดที่น้ำวนหรือมีลมนะครับ เข้ามา การที่เราลงไปนะครับ จะทำให้เราครับ จากจุดนะครับ ตรงนี้วิธีการป้องกันก็คือ เราควรมีเสื้อชูชีพนะครับ เสื้อชูชีพเพื่อที่จะลงไป สามารถทำให้เราประคองตัวได้นะครับ อ้าว ผมเห็นปลาแล้วครับ อยู่จุดนู้น ไม้เซลฟี่นะครับ ลองวัดระดับน้ำดูนะครับว่าจะประมาณไหน โอเคนะครับ จากระดับพื้นที่ตรงนี้นะครับ เอาผมนี่ครับ ตอนนี้ผมเจอปลานะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ปลาลายเสือหรือปลากับนะครับ แล้วปลาข้างไปครับ ไป เราไปดูกัน ไป ตามมา ในขณะที่เราดำน้ำอยู่ น้ำอาจจะเข้าบริเวณท่ออากาศเล็กน้อยหรือมาก เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เราใช้วิธีการพ่นอากาศทางท่อหายใจได้เลยนะครับ ถามว่าทำยังไง ก็คือกั้นหายใจแล้วรวบรวมลมทั้งหมดพ่นสวนขึ้นไปทางท่อสนอร์เกอร์ น้ำที่ติดอยู่ในท่อก็จะออกมาหมดครับ โอเค ถ้าเรารู้เทคนิคแล้วไปดำน้ำกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ ตามผมมาไป เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังสำคัญให้เรามีแรงทำคลิปอื่นๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ